สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยมีประเด็นที่ต้องมาคุยกันหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องของเครื่อง vending machine นะที่วันนี้ในตลาดเนี่ยมีข้อสงสัยกันมากเลยนะว่าตู้อัตโนมัติทั้งหลายแหล่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนักลงทุนสงสัยกันมากเดี๋ยววันนี้เราสองคนมาคุยกันครับ
ครับผมแหมใครจะไม่สงสัยได้ยังไงนะเพราะว่าโอ้โหตอนนี้ในตลาดหุ้นมีทั้งตู้บุญเติมนะครับมีทั้งตู้สบายนะล่าสุดจะมีตู้ของซันเวดดิ้งของ
อืม อืม ใช่
SVT
ใช่
นะอีกหนึ่งตู้ต้องบอกเลยว่าแหมแนวรบตู้นี้
ครับ รบกันสนุกเลยนะธุรกิจนี้ตอนนี้ก่อนอื่นเราต้องสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าว
ครับ เล่าหุ้นกับผมนะ
เย
EP
้
15 แล้ว
ใช่ครับครับอยู่กับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับจาก ShakeHoon ครับ
ผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับนายกล้วยหอมจากสำนักข่าวหุ้นอินไซด์ครับผมวันนี้เอาสั้นๆไม่ต้องเต็มยศนะ
<laughs> ครับและที่สำคัญครับเราก็ยังมีผู้สนับสนุนใจดีเหมือนเดิมครับอย่างชัยโยกรุ๊ปครับ
ครับผมอย่างโพเอ็นนะฮะตรงอยู่นี้ครับผม
และก็กันกุลด้วย
ครับผมนะเรียกว่า3สปอนเซอร์นี้เหนียวแน่นจริงๆนะรอรายที่4 อยู่เอางี้แล้วกัน
เนี่ยแน่น มีมาปุ๊บพูดทันทีเลยนะพี่ประสิทธิ์นะ
ใช่ครับผม
<laughs> พี่ประสิทธิ์พูดถึงหุ้นในช่วงนี้นะก็ถือว่าหลายๆตัวก็เริ่มที่จะออกลีลากันเยอะมากขึ้นนะเพราะว่าบรรยากาศของตลาดหุ้นไทยมันก็เริ่มที่จะดีขึ้นบ้างเล็กน้อยท่ามกลางสถานการณ์ต่างๆที่มันเริ่มที่แบบว่าผ่อนคลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดล็อกดาวน์อะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ก็มีหุ้น IPO หลายๆตัวเนี่ยเตรียมตบเท้าเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดทุนไทยทั้ง MAI และเซ็ตเยอะเลยนะพี่
ครับผมเรียกว่าความกังวลนะที่แบบว่าแม่หนักๆอกหนักใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดเองก็ออกมาแล้วนะตามคาดคงดอกเบี้ย
ครับ
QE นี่ยังคงเหมือนเดิมก็มาลุ้นกันอีกทีก็พฤศจิกาธันวาว่าจะปรับลด QE ไหมในส่วนของแกรนด์ไชน่านะหรือว่าไชน่าแกรนด์ที่แบบว่าคนกลัวแบบว่าเฮ้ยจะเบี้ยวว่ะเพราะเขาเป็นอสังหาเบอร์2ของจีนตอนนี้ก็บอกว่าจะจ่ายดอกเบี้ยตามนัด
อืม อืมอืม อืม
นะเรียกว่าเป็นอารมณ์เป็นโมเมนต์บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่ามาได้ถูกจังหวะสำหรับพวกหุ้น IPO กันเลยทีเดียว
ใช่ถ้าเกิดพูดถึงหุ้นในช่วงแถวๆเดือนนี้นะก็จะมีหุ้นที่จะเข้าก่อนเลยก็มีอย่าง CPANEL พี่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลย CPANEL ตอนนี้ CPANEL เนี่ยเขาก็ได้เคาะราคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่6บาทนั่นเอง
ครับผมเราเป็นราคาที่แบบแหมพอเหมาะพอมือพอไม้กันเลยทีเดียวเห็นว่าจะเข้าซื้อขายวันที่30กันยายนนี้นะ
นะ ใช่ ใช่เขาเปิดจองตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 23 กันยายนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในหมวดอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ก่อสร้างหรือชื่อได้ว่าป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น <laughs>
ไม่ใช่มือปืนป๊อปคอร์นนะ
<laughs> พี่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณชาคริตไหม ในช่วงที่ผ่านมา
อ๋อ คุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคุยทั้งคุณชาคริตนะทั้ง
ครับ
APM ทั้งฟินันเซีย
ที่ปรึกษาทางการเงิน พี่แกะ
นะเรียกว่า ครบเรียบร้อยแล้วนะฟังแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโอ้หุ้นตัวนี้ต้องบอกเลยว่า30นี่สุดปังเลยเอางี้แล้วกัน
โพสต์ story ของเขาคือวันนี้ภาพของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเริ่มดีขึ้น แล้วในแง่ของวัสดุก่อสร้างเนี่ยการที่ใช้เรียกว่า precast เข้ามาแทนที่กับตัวของคอนกรีตเนี่ยที่เป็นแบบปูนเนี่ยมันเริ่มที่จะได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งเหตุผลก็คือ1มันรวดเร็ว2มันเบาแล้วก็ราคาถูกกว่านะครับเวลาในการก่อสร้างที่สำคัญเงินที่เขาได้ไปเนี่ยเขาจะเอาไปทำเขาเรียกว่า fully automate
ว้าว
ทำให้แบบมีเครื่องจักรเยอะขึ้นเขาจะไปพูดงานทำโรงงานอีกแห่งหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบทำให้เครื่องจักรเนี่ยเดินเครื่องได้เต็มประสิทธิภาพแล้วก็สามารถก่อเขาเรียกว่าทำไอ้ตัวprecast เนี่ยได้อย่างเร็วแล้วก็เต็มที่มากขึ้นรองรับกับอสังหาที่มันกำลังจะเติบโตอ่ะพี่นะ
เดี๋ยวเป็นแนวราบนะพูดง่ายๆแนวราบตอนนี้ว่าได้รับความ
ใช่
ฮิตฮอต popular มากๆนะ New Normal ทำให้คนแบบไปอยู่แนวราบเอางี้แล้วกัน
งานนี้นะมีมือดีอย่าง APM อีกนะแล้วก็ Finansia ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับหุ้นตัวนี้
ครับผมครบเครื่องเอางี้แล้วกันนะแหมเรียกว่า APM ฟินันเซียมาบรรจบเมื่อไรเนี่ยผมว่าความอลังการงานสร้างก็ต้องบอกเลยว่านะเหมือนเดิม
มีให้นักลงทุนได้ลุ้นตลอดเวลา
<laughs>
<laughs> อันนี้คือวันที่30กันยายนที่จะเข้า First Day Trade นะครับ
ใช่ครับผม
ต่อไปหลังจาก30เนี่ยก็จะมีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของตัว Vending Machine นั่นก็คือหุ้นของตัวบริษัท
ครับผม
Sun Vending Technology จำกัดมหาชนหรือ SVT นั่นเองพี่
ครับผมถือว่าเป็นมีความน่าสนใจเนาะพูดง่ายๆเลยว่าแหมดูจาก shareholder ใหญ่ก็บอกคำเดียวว่าเขาอยู่ในคร่ำหวอดในพวกอุปโภคบริโภคมาอย่างยาวนาน
ใช่
แสนนานนั่นคือกลุ่มของสหพัฒน์
ใช่คืออย่างนี้พี่ผมมีโอกาสได้คุยคุณโต้งที่เขาเป็นเขาเรียกเป็นหัวเรือใหญ่ของตัว SVT เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอ่ะถูก spin off ออกมาจากเครือสหพัฒน์เนี่ยตั้งนานแล้วแหละเพราะว่าเขาอ่ะต้องการสร้างให้ตัว SVT เนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองทำอะไรด้วยตนเองฝีมือก็ต้องทำด้วยตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เรื่องของ vending machine เครื่องตู้อัตโนมัติทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้รับความนิยมเหมือนต่างประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นแต่วันนี้เนี่ยด้วยยุคเรียกว่า New Normal ยิ่งบวกกับสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยทำให้การออกไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนอกบ้านโดยเฉพาะช่วงล็อกดาวน์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไม่มีโอกาสได้เข้าเซเว่นอ่ะพี่ลองคิดดูแล้วกัน 2 ทุ่มปิดอ่ะ
อ่า
ไอตัวเครื่องอัตโนมัติพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งที่ที่แบบต้องหากินอ่ะนะคือต้องสมมติลงจากคอนโดมาเจอตู้ก็ได้กดได้ซื้อนะอยู่ในตามโรงงานอุตสาหกรรมก็ไม่ต้องออกไปไหนไกลอยู่ในแค่โรงงานในพื้นที่โรงงานก็สามารถกดซื้อได้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าจุดแข็งสำคัญของตัว
ครับผม
SVT อ่ะนอกจากนั้นอีกเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของค้าปลีกนะพี่เหตุผลที่ทำไมถึงบอกเนี่ยเป็นค้าปลีกก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป้าหมายที่เขามุ่งเอาไว้เนี่ยสำหรับเครื่องตู้อัตโนมัติเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็บวกกับเรื่องเทคโนโลยีที่เขานำเข้ามาด้วยโดยคนไทย
อืม อื
เพื่อคนไทยจะบอกว่าต้นทุนที่สำคัญของตัว
ม
Sun Vending เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของตู้เพราะว่าคีย์สำคัญเลยก็คือตู้เนี่ยเขาไปซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเครื่องมือ2เครื่องมือ3เอาไปว่าราคาเนี่ย
ครับผม
หลักหมื่น
อืม
หรืออาจจะต่ำกว่าแล้วเขาก็เอาเครื่องพวกนี้มา refurbish ใหม่ก็คือว่าเอามาปรับปรุงพัฒนาพวกระบบต่างๆเนี่ยใส่เทคโนโลยีเข้าไปใส่จอเข้าไปใส่อะไรก็ได้ทำให้มันรู้สึกว่าคนไทยมันเข้าถึงง่ายตรงนี้ก็เป็นต้นทุนสำคัญทำให้เขาเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าวันนี้ตู้จำนวนตู้อาจจะไม่เยอะเหมือนเจ้าอื่นๆในตลาดแต่ว่าในแง่ของการเข้าถึงเขาเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเลย
อืมครับ นะก็ถือว่าราคาเขากำลังเหมาะมือเนาะ2บาท54สตางค์ต่อหุ้น
ใช่โอ้โหราคานี่แบบน่าสนใจมาก
นะเรียกว่า ครับผมนะจำนวนตู้เขาก็ระดับประมาณ 13,000 14,000 เนาะพูดง่ายๆนะครับตัวของเรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำของ
ใช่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 
SVT ต้องบอกว่าอยู่ในของพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะสาวโรงงานหนุ่มโรงงานต้องบอกว่าโอ้โหต้องได้เคยผ่านตู้เอางี้แล้วกันได้ใช้บริการในจุดนั้น
ใช่ อืม ใช่ใช่แล้ววันนี้เขามี product สินค้ามากกว่า700รายการคำถามที่ผมเจอเยอะมากๆเลยก็คือว่าแล้วผมก็ไปถามคุณโต้งก็ถือว่าเป็นลูกของสหพัฒน์แล้วสหพัฒน์ที่ผ่านมา support อะไรกับ SVT เปล่าโต้งบอกว่าไม่ได้ support อะไรเลยถึงแม้ว่าสหพัฒน์เองจะมีสินค้าของเขาเองแต่เขาก็ไม่เคยใช้สิทธิพิเศษต่างๆในการเอาของมาในราคาที่ถูกกว่าไม่มีเลย
อืม
แล้วสินค้าของสหพัฒน์มีแค่ไม่ถึง 10% นอกนั้นจะเป็นสินค้าของคู่ค้าที่เป็นค้าปลีกของเขาที่เขาแบบเป็นคู่ค้ากันมาอย่างยาวนานมากกว่าแล้วรายได้ที่สำคัญตัวนี้เลยนะรายได้ที่สำคัญเนี่ยนอกจากค้าปลีกแล้วเนี่ยเขายังมีเขาเรียกว่าเป็นตู้แบบ Exclusive ด้วยพี่สมมุติว่าพี่มีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่งสมมุติแบรนด์ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหนึ่งของพี่พี่บอกว่าเฮ้ยเจอยากจะได้ตู้อ่ะเอามาติดแบรนด์ผมนี่ไหมอันนี้ก็สามารถติดโลโก้ของพี่ได้เหมือนเป็น shelf ของพี่เองโดยตรงแล้วก็ไปขาย
อืม
อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งรายได้ อีกรายได้ช่องทางหนึ่งคือเขาอนาคตจะมีการขายโฆษณาบนตู้ก็เหมือนเป็น ad อะพูดง่ายๆเหมือนขาย ad อะติดตู้เลยจะเป็นติดจอก็ได้จะติดด้านข้างตู้ก็ได้อีกรายได้ที่สำคัญที่อันนี้ยังแบบว่ายังไม่คลอดแต่บอกอยู่ใน filing แล้วก็คือขายแฟรนไชส์พี่
ว้าวเอางี้แล้วกันนะแหมทำให้แบบว่า SVT นี่เหมือนกับเสือติดปีกเนาะพอแบบว่าเข้าสู่ระบบของการแฟรนไชส์แล้วเนี่ยตรงจุดนี้
ใช่ เพราะว่าเขาแฟรนไชส์ได้เพราะอะไรรู้ไหมเขามีตู้เยอะพี่ถ้าเกิดไปโรงงานอ่ะไปโรงงานของเขาเนี่ยตู้เขาเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าเขา refurbish ตู้สามารถซ่อมแซมตู้ได้ทันทีมีตู้รองรับลูกค้าได้เลยคือไม่ต้องมานั่งรอสั่งใหม่ประกอบใหม่คือเขามีพร้อมที่จะแบบให้บริการให้กับลูกค้าเลย
อืม ครับผม
เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียนะโรงงานเขาอ่ะ ใหญ่กว่าญี่ปุ่นอีก
โอ้โหความอลังการความยิ่งใหญ่เราคงได้เห็นอนาคตเนี่ยเขาคงไป ลุยตลาดของ CLMV เนาะพูดง่ายๆ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าจะแบบเลทๆหน่อยอาจจะเป็นช่วงของเดือนตุลาคมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บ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 
เราก็
SVT เนี่ยเทรดวันที่5ตุลาคม
วันที่5ตุลาคมใช่ครับ
5ตุลาคมนะครับเรียกว่า CPANEL 30 5ตุลาก็ SVT อ่ะแล้วอีกตัวหนึ่งเกินมา
ครับ ครับ ก็คือเป็น DPAINT ทุกคนน่าจะรู้จักนะพี่นะยี่ห้อเนี้ยสีเดลต้า
โอ้ไม่ใช่หุ้นเดลต้าในตลาดเนาะแต่เป็นสีเดลต้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยแต่ราคาหุ้นแบบขึ้นแบบเดลต้างั้น
<laughs>
<laughs> จะดีไหม <laughs> อย่ากดผิดนะครับคุณผู้ชมอย่ากดผิดนะครับเดลต้า <laughs> เขาใช้ชื่อย่อว่า DPAINT
โอ้
อันนี้คงไม่ต้องอธิบายมากนะเขาก็เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสีทาอาคาร
ธุรกิจสีนึกถึง TOA แล้วกันเอางี้แล้วกัน
นั่นแหละก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเงินที่ได้มาเขาก็จะเอาไปแบบลงทุนเพิ่ม capacity ของเครื่องจักรสร้างโรงงานอะไรต่างๆนานาเพิ่มเติมแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเป็น cash flow หมุนเวียนแล้วก็เอาเงินไปคืนเงินกู้ ของสถาบันทางการเงิน
อื ม
ก็หลัก
ครับผม
รายละเอียดเนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้ไปคุยกับเขานะฮะแต่ว่ามันก็เริ่มมี รายละเอียดออกมาแล้วแหละว่าเนี่ยเขาจะเอาเงินไปทำอะไรยังไงแล้วก็ระดมทุนไปเพื่ออะไรมันก็มีอยู่แค่นี้ต้องรอติดตามชมนะฮะของทางหุ้น Insight แล้วก็ ShakeHoon ด้วยนะฮะ
ครับผมเรียกว่ามีข่าวสารมาแบบรัวๆแล้วพูดง่ายๆนะครับผมตรงจุดนี้นะเรียกว่าแหมชื่อเขาชื่อจำง่ายเนาะชื่อสีเดลต้าทุกคนแบบ
ครับ
โอเคเอางี้แล้วกันนะพอเอ่ยถึงยี่ห้อสีมันก็เหมือนกับสี TOA อ่ะคนนึกถึงหุ้น TOA เอางี้แล้วกัน
ใช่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  เออ
จะขายประมาณสักช่วงไหนฮะ
อ่ะพี่ น่าจะเป็นช่วงกลางเดือนตุลาพี่ตุลาแล้วก็อาจจะไปอีกทีนึงพฤศจิกาประมาณนั้นเลย
อ่ะ อืมครับผมเดี๋ยวคงมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งตรงจุดนี้นะครับผม
ครับ ถึงเรื่องไฮไลท์สำคัญของ EP นี้นะพี่ก็คือว่าเป็นประเด็นที่แบบถกเถียงกันมานานนะสำหรับเรื่องของตู้ vending machine เนี่ยในวันนี้ในตลาดเนี่ยก็มีอยู่ประมาณเดี๋ยวผม ยกตัวอย่าง3แบรนด์3ตัวในตลาดหลักทรัพย์นะก็คือเจ้าเก่าแก่ของเราเลยคือบุญเติม
ครับผม
เจ้าที่2สบายเทค
อืม
ก็คือวันนี้เลยที่พูดถึงไปเมื่อกี้ SVT Sun Vending Technology หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันคือตู้เหมือนกันนี่หว่า
ครับผมใช่
ผมพูดถึงตู้กดอัตโนมัติเนี่ย คนหลายคนก็มองว่ามันก็คือตู้
อืมมันต่างกันยังไง
การเติบโตของตู้การเติบโตของตู้มันก็มาจากการขยายตู้ถูกไหม
อาครับผมใช่ครับผม
ขยายตู้เพิ่มรายได้ก็ได้เพิ่มถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเข้าไปเจาะรายละเอียดในโครงสร้างของตัวธุรกิจแต่ละตัวที่พูดถึงไปเนี่ย มันแตกต่างกันเยอะ
อื
นะฮะ
ม
อย่างเริ่มจากไอตัวบุญเติมเนี่ยเริ่มต้นเลยธุรกิจหลักเขาก็คือธุรกิจเติมเงินมือถือซื้อบริการประกันภัยประกันชีวิต
อืม
แล้วก็มาขยับมาทำ vending ก็คือ มีขายของมีค้าปลีกแล้วก็มีเครื่องกดน้ำที่เป็นกาแฟอะไรต่างๆอันนี้เพิ่งมามีตอนหลัง
อื
ก็คือสบายเทคเนี่ยคล้ายๆกันพี่สังเกตไหมว่าวันนี้สบายเนี่ยไปจับมือบุญเติมเยอะขึ้นทำหลายๆอย่างเพราะว่าหนึ่งเหตุผลก็คือว่าตู้เขาไม่ได้มีเยอะสองเหมือนกันเลยตู้เขาเป็นตู้ใหม่ถ้าเกิดเขาทำตู้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มการที่เขาบอกว่าเขาเป็น
ม
tech company สบายเทคนะฮะ เขาก็จะเอา พวก R&D เรื่องของ tech ต่างๆเนี่ยเอามาช่วยกับทางบุญเติมแล้วก็ต่อยอดในตู้ที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเดิมเนี่ยในขณะที่
อืม
SVT ที่กำลังจะเข้าตลาดเนี่ย จุดแข็งของเขาเลยก็คือ เรื่องของตู้ ของเขาเนี่ยเป็นตู้ refurbish คือเป็นตู้มือสองมือสามจากญี่ปุ่น ราคาหลักหมื่นบาท
ครับผม
แล้วก็เป็นน่าจะคนไทยน่าจะเป็นเจ้าเป็นบริษัทเดียวหรือสองบริษัทเนี่ย ที่มีโอกาสได้มีสิทธิ์ในการซื้อตู้มือสองที่ญี่ปุ่น
อืม
ทำให้ต้นทุนในการซื้อตู้ของเขาเนี่ยเงินที่เขาระดมทุนไปเนี่ยเขาจะไปซื้อตู้พี่ ซื้อตู้มือสองเนี่ย
<chuckles>
แล้วก็เอามาไว้ที่ไทยแล้วก็มา
ครับผม
refurbish มา ตกแต่งแต่งตัวให้มันดูสวยหรู
อ
แล้วก็ยัดเทืคโนโลยีที่ของเขาเองเนี่ยที่เขาผลิตเองคิดค้นเองเนี่ยที่เขามีเรื่องของต้นทุน
ม
R&D เนี่ยเอามายัดใส่ในตู้และที่สำคัญก็เขาก็บอกว่าเขาอ่ะเป็นค้าปลีกอยู่แล้ว
อืม
partner ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายแหล่เนี่ยไม่ว่าเขาไม่เกี่ยงเขาไม่เคยมานั่งปรามาสตัวเองว่าเขาเป็นเครือสหพัฒน์แต่เขาอะสามารถรับได้ทุกเจ้าได้ทุกที่ได้ทุกแบรนด์
อาครับผม
เขาซื้อเยอะซื้อของเยอะเขาก็ได้ราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านอันนี้คือข้อได้เปรียบ
อืม ครับผมผมว่าเรื่องราวของตู้นะพูดง่ายๆนะเหมือนกับแบบว่าไม่ยากนะเอางี้แล้วกันนะผมว่าเผลอๆนะตู้เนี่ย
ไม่ยาก
น่าจะเหมือนกันด้วย นะบางคนแบบว่าล้ำไปสู่ของจับมือกับแบงค์จับมือคนนู้นอ่ะนั่นคือ
อืม
story เขารับไปแล้วนะแต่ Sun Vending เองหรือว่า
ครับ
SVT เองเนี่ยวันใดถ้าเกิดเขาไปจับมือกับแบงค์บ้างไปทำแบบเดียวคือออกก๊อปปี้แล้วกันพูดแบบไม่ต้องไอ้ปากก๊อปปี้ละ
ครับ อืม อืม
นะอันนั้นก็จะเป็น story ใหม่ของ SVT หรือเป็นเสน่ห์นะตรงจุดนี้ไงก็จะเทรดวันที่5ตุลาคมแล้วอะนะผมว่าแหมตื่นเต้นจริงๆนะสำหรับตัวของ
อืม
SVT นะฮะตรงจุดนี้ก็เป็นฝีมือของ Underwriter ฟิลิปนะ
อ่า
ค่ายฟิลิปเอางี้แล้วกัน
นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากสำหรับใน EP 15 เป็นไงพี่
ใช่ครับผมเรียกว่าเป็นเรื่องราว EP นี้เป็นเรื่องราวของตู้ตู้เอาอย่างนั้น
เอาเป็นเรื่องราวที่คนอยากรู้อ่ะคนอยากรู้อยากเห็น
นะมา ใช่ ครับผมถือว่าแบบได้
แล้วเวลาซื้อหุ้นจะได้รู้
แบบคืออย่างน้อยคือเราได้ฟังแบบว่าอ่ะ2 IPO แบบว่า30นี้ CPANEL นะฮะ SVT ก็วันที่5ตุลานะฮะส่วนถัดไปในเป็นตัวสีเดลต้าเนาะพูดง่ายๆนะครับผมเชื่อว่าแหมคงดูดีว่าใครจะปังมากปังน้อยนี่ดูกันเลยนะเอางี้นะไม่นานเกินรอตรงจุดนี้
ครับ อืม สำหรับข่าวสารทั้งหมดที่เราพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถดูได้นะครับทั้งในฝั่งของหุ้น Insight ด้วยนะฮะ
ครับผมแล้วก็ทาง ShakeHoon ด้วยนะครับผมเรียกว่าติดตามกันแบบว่ากดไลค์กดแชร์นะบอกพี่ป้านะอาน้องนุ่ง
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อย
ฝากน้องไข่เน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเราก็ยังรับสมัครผู้สนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง ก็มีใครใจดีก็โทรกิ้งกลางมาได้นะครับเพราะว่าตอนจบรายการเรามีเบอร์โทรศัพท์นะครับโทรมาได้เลย
<laughs> นะเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยก็ดีนะขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขึ้นหน่อย งั้นสำหรับ EP ที่15นี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใน EP หน้า
อย่าเพิ่ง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  มีของแถม
เอ้าจริงเหรอเอ้ามีของแถมด้วย
<laughs> ถามของแถมคืออะไรนะ EP 15ต้องบอกเลยว่า 15หยกหยก16ไม่หย่อนนะต้องดูตัวหุ้นของตัวทรี
ครับ ตัวที
ทีนะเรียกว่าหุ้นทีอักขระเดียว
T Engineering Corporation
อักขระตัวเดียวนะล่าสุดมาต้องบอกเลยว่าโอ้โหเกมหุ้นนะเขาเร้าใจมาก ผมเคยเห็นตั้งแต่2ตัง3ตังนะมาวันนี้40กว่าตังแล้วนะณตอนนี้
โอ้
42ตัง
ใครไม่เคยติดตามนี่เห็นอาจจะสะดุ้งเลยก็ได้นะ
ติดอันดับ3นะครับตลาดบอกเตือนเลยว่าขอให้ระมัดระวังนะครับแต่เกมหุ้นแข็งแรงและสตรองดูแล้วต้องบอกเลยว่า แหมก็บอกเป็นของฝากนะเนาะพูดง่ายๆนะจะซื้อหรือไม่ซื้อก็คือของฝากอะนะโอ้โหมันมาแบบนี้เตือนแบบนี้แต่ราคาก็ยังเดินหน้าแบบนี้ก็ดูกันหน้าจอหน้ากระดานแล้วกันของหุ้นของฝากมักจะมีอะไรแบบว่า เหนือความคาดหมาย
อ่ะงั้นก็เราก็หยุดไว้แค่นี้แล้วกันแล้วให้คุณผู้ชมไปติดตามกันเอาเอง
ดู หุ้นขึ้นก็มีความสุขหุ้นตกก็มีความทุกข์นี่แหละชีวิตของชาวหุ้นครับผม
สุดท้ายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสำหรับใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ